ตื่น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  ตื่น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  ตื่น ตื่นเรามาตื่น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  เกาะกันเป็นขบวนปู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 น เล่นด้วยกันเต้นด้วยกันร้องด้วยกันวาดด้วยกันสนุกด้วยกัน Fun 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 ขบวนการ fun น้ำนม
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน
ตื่นแต่เช้ามาสนุกด้วยกัน
ใครตื่นเอง ยกมือขึ้น
เก่งมาก คนเก่งทั้งหลายลุกขึ้นยืน มาออกกำลังรับแสงตะวันด้วยกันค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว
พวกเรา สูงสูง กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว
พวกเราสูงสูง
สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ เสียงดนตรี วันนี้พี่เอมมี สระ มาให้รู้จัก น้องๆที่น่ารัก มาเพิ่มความคึกคักให้สระ ที่น่ารู้จัก สระ อะ กรออะกระ น้องๆมาช่วยพี่เอ็มคิดหน่อยนะคะว่าเพื่อนสัตว์ที่มีกรออะกระนำหน้ามีตัวอะไรบ้าง กระ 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 กระ
กระต่าย
กระ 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 กระ
กระทิง
กระ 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 กระ
กระรอก
กระ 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 กระ
กระจง
กระต่าย กระทิง วิ่ง หากระรอกและกระจง มีเพื่อนสัตว์อะไรอีกบ้างนะที่มีสระอะ ลองคิดดู
สระอาอยู่ไหน อยู่นี่ไง สระอะ หนูน้อยนักอ่าน สวัสดีค่ะ ครูอาณาค่ะ วันนี้ครูจะมาอ่านให้ฟังค่ะ กระทิงนั่งกระเช้าไม่กระดุกไม่กระดิก กระทิงนั่งกระเช้าไม่กระดุกไม่กระดิก
แมว
C A T cat
หมา
D O G dog
ปลา
F I S H fish
แหลมคมนุ่มนิ่มมาเล่นบอลกันออกไปรับแสงตะวันให้ชุ่มชื่นหัวใจ
ไปค่ะ หนูอยากไปสูดอากาศแจ่มใสไปเลย let's go
มากงมาโกอะไรไปได้ที่ไหนล่ะครับน้องรัก ศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะนัก พรุ่งนี้สอบเดี๋ยวจะท่องไม่ทัน
แต่น้องท่องมาแล้วทั้งวัน เล่นสักนิดก็แล้วกันพักผ่อนสายตา
แหลมคม ให้นุ่มนิ่มท่องศัพท์ให้ได้ทุกคำนะ
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวพี่โดนว่าแม่นิ่มฝากไว้นักหนา ให้น้องท่องให้ได้
ศัพท์เยอะแยะมากมายท่องมาแทบตายขอพักหน่อยนะคะ ขอร้องนะคะนะคะได้โปรด
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
โห พี่ม่วงไวช่วยหนูด้วยนะคะ
ได้ เดี๋ยวพี่ประนีประนอมให้เอง <coughs> แหลมคม
อย่าว่องไวอย่าไม่ว่าจะพูดอย่างไรเราก็ไม่ยอม
แหลมคมฟังเราพูดก่อน ประนีประนอม ยอมนิดยอมหน่อย นุ่มนิ่มก็ตั้งใจมาไม่น้อย เล่นแล้วค่อยกลับมาท่องต่อก็ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวกลับมาท่องต่อ
ไม่ได้เสียเวลา
เล่นสักครึ่งชั่วโมงเพื่อพักสายตาแป๊บเดียวก็กลับมาท่องต่อท่องต่อ แหลมคม มาเล่นด้วยกันนางติวทั้งวันคงปวดเมื่อยน่าดูแหลมคมก็อยากเล่นใช่ไหม
อยากเล่นเราก็อยากเล่นแต่เรารับปากแม่นิ่มไว้แล้ว ว่าจะติวให้นุ่มนิ่ม
พี่แหลมคมก็ตั้งใจติวให้หนูมานานหนูท่องได้เกินครึ่งหนึ่งแล้ว นะนะนะเล่นแป๊บเดียวเอง
นะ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 
นะนะนะ
ก็ได้เรายอมประนีประนอม
เย้
แต่
แต่อะไร
นุ่มนิ่มต้องท่องคำที่เราบอกให้ได้3คำถ้าท่องได้ก็ได้เล่น30 นาทีแล้วก็กลับมาท่องต่อ
ตกลงค่ะ
ต้องท่องได้ห้ามผิดเลยนะ
ขอแค่อยู่ในครึ่งแรกหนูมั่นใจ
โอเคงั้นเริ่มได้ ขอให้คุณนุ่มนิ่มบอกคำศัพท์ภาษาอังกฤษและท่องให้ถูกต้องคำที่1นก
B I R D bird
เย้
คำที่2มด
Ant A N T ant
เก่งมากนุ่มนิ่ม
คำที่3หมู
Pig P I G pig
สุดยอด เย้ ไปเล่นกัน
ไปเล่นกันพวกเราไปเล่นกันเย้ ขอบคุณพี่แหลมคมที่ยอมประนีประนอมให้นุ่มนิ่มพักเล่นนะคะ
จะรอช้าอยู่ใยช้าหมดอดเล่นนะจ๊ะ
ค่ะ
ครับรอด้วยรอด้วย
รอด้วยรอด้วย
สวัสดีครับผมพินครับ ปณีประนอมคือ เหมือนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9อยากเห็นคนไทยรักกันและสามัคคีกันครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องโบตันค่ะ ปณีประนอมคือตกลงกันอย่างดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องจริงๆค่ะ เวลาพ่อไปขับรถชน เราต้องไม่มีเรื่องกัน หนูชื่อน้องมิลลี่ค่ะ วันนี้หนูไปโรงเรียนมาค่ะ แล้วตอนจะเลิกเรียน เด็กผู้ชายคนหนึ่ง ขอดูป้ายชื่อของนามบัตรพ่อกับแม่ของผู้ชายอีกคนหนึ่ง คนที่เอาไปดูก็ไม่ให้คืนค่ะ อีกคนหนึ่งที่ให้ป้ายชื่อ ของพ่อกับแม่ไป เขาก็พยายามจะเอาป้ายชื่อของตัวเองออกมา หนูกลัวว่าเขาจะทะเลาะกันหนูเลยเข้าไปค่ะ แล้วก็บอกว่า นี่เอาบัตรของเขาคืนมา เขาก็เอาบัตรของเขาคืนมาค่ะ
กออะกะ กะ กออะกะ
ทำงานกะเช้า
ทำงานกะเย็น
กอรออะกระ กระ
หนูน้อยนักสะกด สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกัญญาค่ะ คอ อา ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเมโลดี้ค่ะ คอ อะ คะ ไม้เอก ค่ะ สวัสดีกันนะคะ ค่ะ สระอาอยู่ไหน อยู่นี่ไง
อยู่นี่ไง
สระอะ
สระอะมีอยู่รอบตัวของเราจริงๆนะครับ วันนี้ลองดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วมาบอกกันด้วยนะครับ ตอนนี้พักสักครู่ แล้วกลับมาสนุกกันต่อครับ
สวัสดีครับเด็กๆมาส่งเสียงให้เป็นเพลง ครูหนุ่มจะร้องบรรเลง ร้องเป็นเพลงสระอะ มะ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 มะมะมะ
มะมะมะ
ละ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 ละละละ
ละละละ
ฮะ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 
อะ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 
ฮะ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 ฮะฮะฮะ
ฮะฮะฮะ
แล้วมาร้องเพลงกันอีกนะครับ
บะหมี่เป็นของโปรดของเพื่อนๆหลายๆคน แต่สำหรับว่องไว ของโปรดก็คือ แครอทเพราะฉะนั้นบะหมี่ของว่องไวต้องใส่แครอทพักสักครู่แล้วกลับมาสนุกกันต่อนะครับ
ชอฉุด ฉุดฉุด เวลาไม่ตื่นต้องฉุด ไม่ตื่นเดี๋ยวแม่ชุนเชียวลุกเองไม่ต้องฉุด แม่จะได้ไม่ชุนเชียว
พร้อมหรือยัง เรามาเล่นกัน ก็เกมพี่หมีชวนน้องๆมาเล่นก็เกม เล่นแล้วก็กระตือรือร้น เรามาเล่นเกมให้กระตือรือร้น
เย้ สวัสดีครับเด็กๆ ต้อนรับเข้าสู่ซุปเปอร์ Fun น้ำนม วันนี้เนี่ยมีความสนุกสนานและความมันรอเราอยู่เพียบแน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปเจอกับโฉมหน้าซุปเปอร์ Fun น้ำนม และด่านที่พวกเขาจะต้องเจอในวันนี้กันเลยครับ น้องใบหม่อน น้องต้นข้าว และด่านที่น้องๆจะต้องเจอในวันนี้คือตะลุยตัวเลข 1 ถึง 10 ฝ่าเขาวงกตลึกลับ ไต่ตาข่ายพิชิตความสูง แผ่นดินเอียง ปีศาจมหาภัย และสุดท้ายกระโดดบ่อรุ้ง ระวังและเริ่มได้ ไปเลยครับ โอ้โหเหยียบตัวเลข1 ถึง 10แบบผ่านไปด้วยความเร็วสูงเลยนะครับ โดนบ้างไม่โดนบ้างก็ผ่านมาได้แล้วละครับ เข้ามาหลงในเขาวงกตลึกลับ ใบหม่อนจะต้องหาทางออกให้เจอนี่แหละ เขาวงกตของจริง น้องๆหลายคนไม่เคยเจอไม่เคยเข้ามาสัมผัสเขาวงกต แล้วก็เข้ามาได้ก็ออกได้ไม่มีปัญหาครับ มาถึงด่านไต่ตาข่ายพิชิตความสูง ใบหม่อนต้องใจเย็นๆนะ ต้องใจเย็นๆต้องมีพื้นเหยียบที่มั่นคงก่อนที่จะขยับตัว โอเค เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เรียบร้อยไม่มีปัญหาแบบนี้ก็มาเข้ามาในปากของปีศาจมหาภัยเลยครับทะลุตัวมันไปเลยทะลุตัวเจ้าปีศาจไปเลยไม่มีปัญหาแบบนี้ก็วกกลับไปฝั่งนู้นครับแผ่นดินเอียงแผ่นดินเอียงว่ายังไงสเต็ปเท้าสเต็ปเท้ามาแล้ว โอเค แล้วก็กระโดดตะลุยบ่อรุ้งครับเย้ เย้ กดกริ่งเจ๋งมากเลย เอาละครับซุปเปอร์ฟันน้ำนมของเราพร้อมประจำที่เรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วนะเตรียมตัว ระวังและเริ่มได้ไปเลยครับ ตะลุยตัวเลข1ถึง10ก็คือการเหยียบตัวเลขจนครบ1ถึง10สวยงามแบบนี้แหละครับ แล้วก็พุ่งเข้ามาในเขาวงกตลึกลับ ในขณะที่คลานไปก็ต้องประเมินหาทางออกไปด้วยนะครับว่ามันจะอยู่ไหนแล้วก็เจอทางออกจนได้ครับโอ้มีติดเล็กน้อย เขาวงกตเกือบพังแต่ไม่เป็นไรครับผ่านมาที่ด่าน ไต่ตาข่ายพิชิตความสูง ยังไงดีใจเย็นนะด่านนี้ต้องใจเย็นเราต้องหาจุดเหยียบที่มั่นคงก่อนค่ะอย่างนั้นแหละค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะไม่มีปัญหาคราวนี้เร็วได้เต็มที่เลยครับไม่ต้องใจเย็นแล้วคราวนี้ พุ่งได้เร็วเต็มที่เลย โอเคผ่านออกมาได้ มาถึงด่านนี้อันนี้ก็ต้องเร็วอันนี้ก็ต้องเร็วต้องทรงตัวดีๆต้อง balance ดีๆโอ้ โอเค ผ่านแผ่นดินเอียงมาได้กระโดดตะลุยบ่อรุ้ง โอเค แท็กมือกับพี่แหลมคมหน่อยเย้อ่ะแท็กกับพี่มีหน่อยเปล่าแท็กกับพี่มี
พี่มีครับพี่มีคิดว่า ซุปเปอร์ฟันน้ำนมวันนี้เจ๋งไหมครับ
เจ๋งมากแน่นอนเลยเลยครับ ความสนุกแบบนี้เนี่ยมีให้เราดูเรื่อยๆมีให้เราได้สัมผัสเรื่อยๆแน่นอนไว้เจอกันใหม่กับซุปเปอร์ฟันน้ำนมครับเด็กๆบ๊ายบา
บ๊ายบายแล้วกลับมาเจอกันครับ
ย
อะ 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 อะไรเอ่ย อะ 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 อะไรอ่ะ อะ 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 อะไรล่ะ อะ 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 อะไรนะ อะ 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 สนุกจัง
วันนี้พวกเราสนุกกับสระ
สระอะสระอะ ไว้คราวหน้ามาสนุกกันอีกนะคะ
กับสระแสนสนุก
วันนี้พวกเราไปก่อนนออะนะ
สวัสดีค่ะ